ขอต้อนรับนะครับ เข้าสู่คลิปเรียนภาษาจีนกับอาจารย์ชวนนะครับ คลิปนี้ก็จะสอน พื้นฐานบทที่ห้านะครับ บทที่ห้าพื้นฐานนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็มาเริ่มเรียนกันเลยนะครับ ตี้อูเคอ ตี้อูเคอก็คือบทที่ห้า ตี้อูก็คือที่ห้าเคอก็คือบทเรียนนะครับ บทเรียนที่ห้าตี้อูเคอ ฟู่หมู่ชิน อ่าฟู่หมู่ชินก็คือบิดามารดานะครับ เรียกว่าฟู่หมู่ชิน อ่าถ้าเรียกว่ามารดาก็เรียกว่าหมู่ชิน อ่าบิดาเฉยๆก็เรียกว่าฟู่ชินนะครับ ฟู่หมู่ชิน ก็แปลว่าบิดามารดาอ่าอย่างเป็นทางการก็เรียกว่าฟู่หมู่ฟู่หมู่นะครับ ฟู่หมู่ชิน บิดามารดา นะครับ 他是他是ก็คือเขาคือหรือเขาเป็นนะครับ他是我父亲ก็คือบิดาของฉัน我父亲我แปลว่าของฉันนะครับ父亲ก็คือบิดา他是我父亲他是我父亲นะครับก็แปล แปลไทยนะครับแปลว่าเขาเป็นบิดาของฉันนะครับพูดเป็นทางการนะครับ他是我爸爸ใช้คำว่าป้าปาก็ได้นะฮะก็ไม่เป็นทางการก็คือพ่อนะครับ他是我爸爸他是我爸爸ก็คือเขาเป็นพ่อของฉันนะครับ他是我爸爸นะครับ ต่อไป 他是我爹他是我爹เตียคำนี้นะครับเป็นภาษาผู้ก็คือพ่อ คล้ายๆภาษาอังกฤษว่า daddy daddy นะครับ他是我爹เขาเป็นพ่อฉัน เขาเป็นพ่อของผม他是我爹นะครับ他是我爹เข้าใจนะครับ ต่อไป他名字叫他ก็คือเขา名字ก็คือชื่อ เจ้าก็คือเรียกว่า他名字叫ถ้าเขามีชื่อเรียกว่า มาน่า มาน่าก็ทับศัพท์เป็นภาษาไทยแล้วกันว่ามานะ ชื่อมานะนะครับมาน่ามาน่า他名字叫มาน่า他名字叫มาน่าก็คือชื่อของเขาเรียกว่า มีชื่อเรียกว่ามานะ นะครับ他是我母亲他是我母亲ก็คือเขาเป็น เขาตรงนี้คือเขาผู้หญิงนะครับ他是我母亲母亲ก็คือ มารดา 他是我母亲เขาเป็นแม่หรือเขาเป็นมารดาของฉัน他是我母亲นะครับ ถ้าเป็นทางการก็ใช้คำว่า母亲นะครับ他是我母亲นะครับ ถ้าภาษาทั่วไปก็คือ他是我妈妈他是我妈妈เขาเป็นแม่ของฉันนะ他是我妈妈นะครับ ถ้าเป็นภาษาพูด他是我娘คำว่าเหนียงก็คือ แม่นะครับแม่ ในหนังจีนก็จะใช้กันบ่อยนะครับเหนียงก็คือแม่他是我娘他是我他是我娘เขาเป็น แม่ของฉันนะครับ他名字叫ก็คือ เขามีชื่อเรียกว่า他名字叫มาลี่มาลี่ก็แปลภาษาอังกฤษก็คือแมรี่นะแปลไทยก็มาลีนะทับศัพท์ไปมาลีนะครับ他名字叫玛丽他名字叫玛丽นะก็คือเธอชื่อว่า มาลีนะครับ ต่อไปนะครับ我爱我爹我爱我爹ก็คือฉันรัก พ่อของฉันนะครับ我爱我爹我爱我爹ฉันรักพ่อของฉัน我也爱我娘我也爱我娘นะครับก็แปลว่าฉันก็รักแม่ของฉัน我也爱我娘นะครับ娘ก็คือแม่นะครับ我爸爸妈妈ก็คือพ่อแม่ของฉัน我爸爸妈妈也爱我也爱我ก็ก็ก็รักฉันเหมือนกันอ่า也ก็คือก็เหมือนกันนะครับ我爸爸妈妈也爱我我爸爸妈妈也爱我ก็คือเออพ่อแม่ของฉันก็รักฉันเหมือนกัน我跟爸爸说ฉันพูดกับพ่อว่านะครับ我跟爸爸说我爱爸爸อ่าฉันรักพ่อนะอ่า ถ้าใครยังไม่เคยพูดว่ารักพ่อก็ให้ไปพูดกับพ่อนะครับแสดงความรักกับพ่อนิดนึงนะไม่ต้องไว้ในใจนะครับแสดงออกมาเลยนะครับ我爱爸爸ฉันรักพ่อ我爱爸爸นะครับ我跟妈妈说อ่าฉันพูดกับแม่ว่าเกินแปลว่ากับนะครับเกินมามาซัวคือพูดกับแม่ซัวแปลว่าพูดนะครับ我跟妈妈说ฉันพูดกับแม่ว่า我爱妈妈我爱妈妈ก็คือฉันรักแม่นะ我爱妈妈นะครับถ้าใครพ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่ก็ไปพูดนะครับ ดูแลท่านนิดนึงนะครับ พ่อแม่ เป็นผู้ให้กำเนิดเรานะครับ ถ้าท่านยังอยู่ก็เรา ไปดูแลนะครับ ถ้าดูแลไม่ได้ก็เป็นลูกที่ดีแล้วกันนะ我爱妈妈ฉันรักแม่ของฉันนะครับ我爱妈妈ป้าปาซัวก็คือพ่อพูดว่านะครับป้าปาซัวพ่อพูดว่า好孩子ก็คือเด็กดีเรียกว่า好孩子好คำนี้แปลว่าดี孩子แปลว่าเด็กเด็กดี好孩子爱读书ก็คือรักการเรียนหนังสือ读书ก็คือเรียนหนังสือนะครับ爱读书รักการเรียนหนังสือ好孩子爱读书好孩子爱读书ก็คือเด็กดีก็ต้องรักการเรียนหนังสือมามาซัวก็คือแม่พูดว่ามามาซัว好孩子ก็คือเด็กดี爱上学ก็คืออ่า รักการไปโรงเรียนสร้าง学สร้าง学ก็คือไปโรงเรียนเรียนหนังสือนะ好孩子爱上学好孩子爱上学เด็กดีก็ต้องรักการไปโรงเรียนนะครับ อ่าต่อไป我相信ก็คือฉันเชื่อ相信แปลว่าเชื่อป้าปามามาก็คือพ่อแม่ป้าปามามา说的话คำพูดที่พ่อแม่พูด说的话คือคำพูดที่พูดออกมาเรียกว่า说的话ป้าปามามา说的话ก็คือคำพูดที่พ่อแม่พูด我相信爸爸妈妈说的话我相信爸爸妈妈说的话ก็คือแปลว่าอ่าฉันเชื่อคำพูดที่พ่อแม่พูด我一定อ่า我一定一定ก็คืออย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ 一定爱读书ก็คือรักการเรียนหนังสือ也爱上学และก็รักการไปโรงเรียนนะ也爱上学อ่าทั้งประโยคนะครับ我一定爱读书也爱上学นะครับก็คือ อ่าฉันเนี่ย อ่ารักการไป อ่ารักการเรียนหนังสือแล้วก็รักการไปโรงเรียนอย่างแน่นอนนะครับ อ่าทีนี้ อาจารย์ชวนจะอ่านให้อีกรอบหนึ่งนะครับ第五课父母亲他是我父亲他是我爸爸他是我爹他名字叫玛纳他是我母亲她是我妈妈她是我娘她名字叫玛丽。
我爱我爹，我也爱我娘。我爸爸妈妈也爱我。我跟爸爸说，我爱爸爸。我跟妈妈说，我爱妈妈。爸爸说，好孩子爱读书。妈妈说，好孩子爱上学。我相信爸爸妈妈说的话，我一定爱读书，也爱上学。อ่ะทีนี้เราก็มาถามตอบกันนะครับ问答问แปลว่าถาม答ก็แปลว่าตอบนะครับ你爸爸叫什么名字？你爸爸叫什么名字？นะครับแปลว่าพ่อของคุณชื่ออะไรนะครับ你父亲叫什么名字？เป็นทางการนิดนึงบิดาของคุณชื่ออะไร你父亲叫什么名字？ไม่เป็นทางการ你爹叫什么名字？你爹叫什么名字？他名字叫马纳。他名字叫马纳นะก็คือชื่อของเขาเรียกว่ามานะ你妈妈叫什么名字？แม่ของคุณชื่ออะไร你妈妈叫什么名字？นะครับถ้าเป็นทางการ你母亲叫什么名字？你母亲叫什么名字？ก็คือมารดาของคุณชื่ออะไรไม่เป็นทางการ你娘叫什么名字？你娘叫什么名字？她名字叫玛丽。她名字叫玛丽ก็คือเธอชื่อว่าแมรี่หรือทับศัพท์ภาษาไทยมาลี他名字叫玛丽。
你爱读书吗คุณชอบเรียนหนังสือไหม你爱读书吗อ่าอันนี้ก็มาตอบนะ我爱读书我爱读书ฉันรักการเรียนหนังสือ我爱读中文อ่าก็ฉันรักการเรียนภาษาจีน我爱读中文อ่าก็คือแปลว่ารักหรือชอบก็ได้ฉันชอบเรียนภาษาจีน我爱读中文你爱上学吗你爱上学吗คุณชอบหรือคุณรักไปโรงเรียนไหม我爱上学我爱上学ฉันชอบไปเรียนหนังสือฉันชอบไปโรงเรียน我每天去上学我每天去上学อ่า每天แปลว่าทุกวัน每天ทุกวันฉันไปโรงเรียนทุกวัน我每天去上学อ่าทีนี้การถามชื่อในภาษาจีนนะ你叫什么名字ก็คือถามแบบธรรมดานะคุณชื่ออะไร你叫什么名字คุณชื่ออะไรอ่าถ้าเป็นเป็นทางการสุภาพขึ้นไปอีกนะ您贵姓您贵姓อ่าแปลว่าท่านชื่ออะไร您贵姓นะครับ您叫什么名字อ่าคุณชื่ออะไร你叫什么名字อ่าคุณชื่ออะไร您贵姓อ่าท่านชื่ออะไร您คำนี้แปลว่าท่านอ่าให้เกียรติผู้ใหญ่您贵姓อ่าท่านชื่ออะไรนะครับครับก็ขอจบการบรรยายนะครับพื้นฐานภาษาจีนบทที่ห้านะครับเพียงแค่นี้นะครับก็โปรดติดตามคลิปเรียนภาษาจีนกับอาจารย์ชวนในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับตอนนี้นะครับสวัสดีครับใจเจียน。